สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกผู้ทุกท่านครับ ที่มีจิตใจที่มักการเลี้ยงการต่อนกเขาใหญ่ทุกคนครับ เสาร์มื้อนี้มาพบมาพ้อกับผมคือเก่าครับ ออกหมายหาต่อนก มื้อนี้ก็อากาศหนาวคือเก่าครับ สิบหก องศา จังหวัดนครพนม หมายมื้อนี้ก็สิเป็นทุ่งนาเด้อครับเพื่อมื้อนี้เบิ่งภาพโดยรวม ทุ่งนาห่างๆนาก็ปีนี้ฝนบ่ดีข้าวก็บ่งาม มีแต่หญ้าครับผมเหลียวหากันเขาบ่เห็น อันนี้ป่าอ้อยครับ หมายนี้นี่พิเศษเนี่ย ปีกายนี่มีนกสามกุกครับ อยู่นี่เอาใจอันสายมงคลเนี่ยสักหน่อยครับ ป่านี่มีสามกุกเสียงใหญ่ตัวหนึ่ง ปีกายนี่เกือบสิลงนกดินผมเลยปีกายเหลวเข้าก่อนเหลวลงตีนกผมก่อนทีนี้ ปีนี้มาเลาะเบิ่งว่ามันสิอยู่หม้องเก่าอยู่บ่คือแนวใด ครบรอบปีแล้วก็มาปีนี้ครับ ยังบ่ได้ยินเสียงมันขันอยู่ นกตัวอื่นได้ยินเสียงขันอยู่ แต่ตัวสามกุกยังบ่ได้ยิน มื้อนี้มาแบบใหม่เด้อครับเด้อมื้อนี้ มาสายพะเนียดมื้อนี้เอานกฝึกออกฝึกลิ้นก่อน เดี๋ยวมันสิบ่เก่ง ต่อแต่นกดินหลาย โอ้ยจักเซ็งครับ หาต่อนกพะเนียดลิ้นก่อนบัดนี้ เอาใจไอ้สายพะเนียดก่อนมื้อนี้ นกดินก็ไปสองมื้อแหละ สองมื้อบ่คือสามมื้อ ประมาณสองมื้อนี่นะมา มื้อนี้เอาอันพะเนียดมาลิ้นครับมื้อนี้ ตามฝึกไปพร้อม บ่ฝึกก็บ่เก่งครับ ให้แต่อยู่ในกรงในคอกก็บ่เก่งเด้นก มากับบักเสียงน้อยที่ไปต่อมื้อนั้นนกเข้าบ่เหยียบแล้วก็นกฝึกตัวใหม่ของผมครับ ตัวนี้อายุหลายปีแล้ว สี่ปีแล้วตัวนี้ เสียงใหญ่ครับตัวนี้ บางเทื่อก็มีริ้วหน้าริ้วหลายๆเนี่ยสักหน่อย บ่เว้าหลายยายห้างครับ สิเอานกไปขึ้นต้นละทางพุ่นละพู้นเหลวงอยกดโปดไปไล่เหลวนั้นออกก่อนละ สิเอานกขึ้นโต้นี้ละมื้อนี้ ตามฝึกนกไปนำครับ ยังบ่ได้ยินนะครับเด้อเสียงสามกุกนะ จักสิอยู่ทางใดมื้อนี้ แต่เก่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ มันอยู่ปี ปีนี้น่ะบ่จัก เอาบ่เอาหลายยายห้างครับ เอานกขึ้นต้นแล้วไปลุ้นกันครับบัดนี้ สักครู่ครับผม เนาะได้ทำการขึ้นนกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตัวนึงไงบักเสียงน้อยนี่สิขึ้นไว้อยู่พี่ เสียงน้อยขึ้นทางพี่ ตัวบักเสียงใหญ่นี่ อยู่ต้นกุงทางนี้เลยครับเด้อ จะขีดแล้วบ่เห็นต้นกุงเลย ผมก็ยังบ่เห็นอยู่ในกล่อง นี่นี่ต้นกุง ขึ้นทางพี่แหละ ตัวเสียงน้อยเรียกแล้วตอนนี้ อ้อเป็ดปากเบาคู่โตครับ บักเสียงใหญ่กับใบไปขึ้นย่างออกมา มาเอาบักเสียงน้อยขึ้นกระทืนเลยครับ เอารอลุ้นไปครับนกสิเข้าบ่มยันเห็นผมอยู่ดอกนกป่าบัน ลีก่อนวะนี่เรียกแล้วบักเสียงน้อยก็เลยเถียงครับ คู่แล้วครับ บักเสียงใหญ่ผม โอ้เป็นนกเขาหรือบ่ขึ้นอะไร อยู่บ่ไกลเด้อครับเด้อมันมาเทสนก เสียงกลางขึ้นไปใหญ่บ้านผม ทางอื่นไปว่าเสียงใหญ่ ผมก็สินั่งฟังนี่นะ ได้บ่ได้บ่จัก บ่ฝึกก็บ่เก่ง นกเพนียดนกหยังก็ตาม ถ้าเหิงๆออกเทื่อหนึ่งเฮ็ดใดก็บ่เก่ง ผมรับประกันว่าบ่เก่ง ถ้าเหิงๆออก ฟังเสียงบักเสียงน้อยผมขันโยนหาครับ นี่แหละเสียงมันบ่ถึงกับน้อยนะครับเด้อ น้อยก็น้อยโหงเป็นตาฟังครับ ถ้าผู้บ่อันนั้นแถวทางอื่นน่าจะว่าเสียงกลางลงหั้นแหละ ทางบ้านผมส่ำนี้เพราะว่าเสียงน้อยครับ ทาง ทางอื่นเพราะว่ากลางลง เอ้าลุ้นไปสักหน่อยครับ มันจะมีนกมาเข้าอยู่บ่ โอ้ บักเสียงน้อยผมนี่ขันดีขนาด บักเสียงใหญ่ๆผมนี่หากเอาออกมาไกลบ้านมื้อนี้มื้อแรกครับ คันๆหยุดๆบักนี่ตัวเสียงใหญ่ๆ หากมามื้อแรกเลยออกไกลบ้านขี่รถพาขี่รถ แต่ซ้อมอยู่เถียงอะซ้อมแล้วครับ ได้นกก็สามตัวสี่ตัวแล้วตัวนี้ มาไกลก็เอาขึ้นทีแรกก็โยกขึ้นคนย่างออกมาห่างต้นวัง สามสี่สิบเมตรนี่ก็ขันโลด เดี๋ยวนี้อยากหยุดๆขันๆคนเลี้ยงงัวบ่เห็นงัวอยู่ทางนั้น ขันๆหยุดๆตัวตัวเสียงน้อยโอ้ตลอดเลยมันอยู่ไกลงัวเนี่ย เอาครับเอามาหาเอาประสบการณ์ตัวนั้นเดี๋ยวลากอีกสักหน่อยเดี๋ยวก็เก่งครับตัวนั้น เสียงน้อยเนี่ยโอ้ขันโยนหาดีตัวนี้เป็นแล้วตัวนี้ พาขี่รถทัวร์ได้ไกลแล้ว ออกมาจากเทื่อแล้วตัวนี้ ก็ออกป่ามาไกลๆบ้านสองเทื่อตัวนี้ตัวเสียงน้อยนี่ครั้งที่สองจวดจาดตัวมาก็ได้ บ่เฮ็ดให้ผิดหวัง อายุกงก็ได้แล้วเด้อครับได้หลายปีแล้ว สามสี่ ปีแล้วเสียงน้อยนี่อายุกง มารอบแรกก็นกเขาก็บ่เหยียบมื้อนั้นมื้อนี้มาใหม่มาแก้มือใหม่นี่สิ สิแก้หรือสิมัดครับเด็ก โอ้เอาลุ้นไปครับเดี๋ยวนกเข้าแนวใดเดี๋ยวสิ รายงานให้ฟังเป็นระยะระยะครับโอ้นกอันนี้ก็จะโตยากนิดหน่อยครับ ขันโยนหาดีอยู่ครับเสียงน้อยผมเสียงใหญ่ผมก็ มีงัวอยู่หั่นขันแล้ว งัวไปวิทย์แล้วนี่ขันโยนหานกป่าก็ อยู่ไกลๆครับเถียงไกลๆ จักไปทางใดหมดบัดมาแล้วครับ อ้าวครับนกขันโยนหาคู่โตอยู่ ตัวนั้นเขาออกมามื้อแลงหั่นก็ได้ ออกมาเมื่อแลกไกลบ้านกัน ลิ่นอยู่ให้อยู่ เอ้า มีแววอยู่แล้วครับ ตัวเสียงใหญ่ผมก็ เสียงก็จะประมาณได้ยินในคลิปนี่แหละ ถ้ามันเข้าฮอด เสียงม่วนๆ คันผู้ใดมักฟังเสียงขันม่วนๆ โอ้ ได้การ คารมคัดดีเด้อตัวนั้น คัดนุ่น มีคัดนุ่น มีคารมตัวนั้น ตัวนี้ก็เสียงน้อยนี่ก็มีอยู่ หาบ่สู้ตัวเสียงใหญ่เด้อครับ เรื่องคารม ตัวนั้นคารมดีกว่า เรื่องอายุกงก็ส่ำกันนกอันนี้ปีเดียวกันครับนกอันนี้ แต่ตัวน้อยนี่สิออกบ่อย เอาออกบ่อยกว่าตัวนั้น มันบ่ค่อยแคะปานใด ผมก็เลยเอาออกดุ ตัวเสียงใหญ่ติดดินแหน่สักหน่อยหนึ่ง ผมก็เลยบ่อยากเอาออกปานใด และอีกอย่างผมก็แพงมันเนี่ย เสียงมันม่วน เอาครับ นกเข้าแล้วสิรายงานเป็นระยะระยะ ตอนนี้ยังบ่มีแนวใด เริ่มมีนกเข้ามาไกลแล้วครับ กำลังดึงเอานกป่าครับ บักเสียงน้อย โตเสียงใหญ่ผมอยู่ทางพุ้น นกยังบ่ไปหา อยู่ไกล นกอยู่โซนทางพี้ ทางขวามือนก ทางป่าอ้อยพี่นก กำลังเริ่มมา แต่นกสามกุกจักไปไสปีนี้มิดสมอยเขาได้แล้วบ่ บ่ได้ยินเสียงเด้อครับเด้อปีนี้ โอ้ย อาจารย์สายมงคลผิดหวังนะ บ่ได้ยินเสียงปีนี้ ปีนั้นโอ้ย คุมแก้วอยู่แถวนี้ สงสัยเขาสิโต้ได้แล้วแถวนี้มันทางผ่านเซียนได้ครับ เซียนหลายทางอาจารย์หลายท่านเพิ่นผ่านไปผ่านมาแถวนี้เพิ่นน่าจะแวะเวียนเปลี่ยนกันมาต่อ หรือเพิ่นได้ไปแล้วก็บ่จักครับ บ่ บ่ได้ยิน บ่ปรากฏได้ยินเสียงเด้อปีนี้ สงสัยสิจาวกันแหละปีนี้คือแนวใดบุ หรือมันยังมาบ่ถึงบ่ เอากำลังเรียกครับ ตัวเสียงใหญ่นกบ่ไปหาครับ นกป่าก็อยู่เยื้องสิใส่บ่ถูกทางบ่เป็นจั่งใด มันย้ายไปอยู่ทางพุ้น เอามีใดๆสิรายงานเป็นระยะระยะครับ ผู้ใดมักเสียงขันโยนเสียงซ้ำบักเสียงใหญ่ผมตัวนี้ก็สนใจก็โทรมาถามได้ครับตัวนี้ครับ ปล่อยให้สุกโตเอาไปลากเอาครับ อายุกงดีแล้วครับ สี่ปีปลายแล้วนก โตก็ได้สองสามตัวได้แถวนาเถียง แต่มื้อนี้เป็นมื้อแรกของเพิ่นครับ พามาไกล เสียงก็จะประมาณนั้นแหละครับ นี่แหละเสียงมันนะครับ ผู้ใดสนใจเสียงแบบนี้ก็ทักมาหาผมได้ครับ นกกุกเดี่ยว บางเทื่อก็เป็นริ้ว ริ้วบ่หลายดอก ส่วนมากก็กุกเดี่ยวเต็มมาแหละ กุกแกมกันเว้าไปแล้วก็ได้ เสียงเพิ่นก็จะประมาณนี้แหละครับ เปลี่ยนกันเล่นเดี๋ยวนี้ครับตัวเสียงน้อย ตัวน้อยเสียงน้อยกำลังส่องนกอยู่เบิ่งทรง นกป่าก็อยู่คนละทีประเดียน โอ้ยสิได้ลุ้นอยู่บ่น้อมื้อนี้ เนาะลุ้นไปเรื่อยครับ เอานกมาหาประสบการณ์ ขันโยนดู เสียงม่วนๆครับ เวลามันคูมันหยังอยู่เถียง โอ้ยผมนอนฟังคัก นกมันอยู่บริเวณหม่องผมอยู่ นกตัวนี้ ผมฟังมาหลายปีแล้ว ได้มาคิดว่าโอ้ยขังจนตุ้มดอกพุ่นน่ะ ตุ้มจะคือสิบ่ดอกมันเป็นตุ้มเหล็ก เพื่อเหล็กสิดอก โอ้ยตายปะพุ่นแหละตุ้มดอก เอาบ่เว้าหลายครับ เดี๋ยวคอยลุ้นไปเรื่อยๆครับ เสียงโยนก่อนก็สิแนวนี้แหละคัก เสียงแบบขันลิ้นม่วนๆนั่นบ่เสียงมันนะครับไผมักฟังเสียงจังหวะ โอ้คัก จังหวะลงโตไปหมด ผมก็ยังหลงไหล ตัวนี้หมดในเถียงผมกับตัวนี้แหละ เสียงใหญ่เสียงชัดกว่าหมู่ เวลาคูมันหยังก็โอ้อยู่เถียงแล้วมันสู้หมู่ เอาครับ เดี๋ยวไปเรื่อยๆครับ ติดตามครับ โอ้ยไหนๆนอนมีนกมาให้อาจารย์ฟังแล้วบ่ไหม เอามาฟังคารมบักเสียงใหญ่ผมครับ เดี๋ยวใส่เดียวเห็นนกป่ามา ฟังครับกำลังเลี้ยงนกป่าครับสงสัยนกป่าที่ไกลๆบ่เป็นไงมีปากมีเสียงดึงเขาแนวใดคือมีสมอยไปแล้วว่านกป่า เอาเหลียวเข้าวันนี้โอ้ยไปไล่นกก็ได้ครับไปไล่แล้วโอ้ยสิได้ทำการเก็บนกแล้วอาจารย์เอ้ยเหลียวลงเมื่อกี้เข้าเข้าตุ้มเลยจับปึ๊บอยู่ไกลๆได้นี่เล่นไล่ก็ยังเล่นไปไกลเติมยังออกห่างจากนกกะเท่าไหร่ว่างสี่สิบเมตรนี่นะมาสี่ห้าสิบเมตรโอ้ยยังดีมันมีใบตองบังข้างหลังใบตองกุงใหญ่บังมาหลดจกบ่ได้ <laughs> โอ้ยหัวใจสิวายระวังให้เด้ออาจารย์ได้ไปต่อนกต่อหนูก็โอ้ยเหลียวหลายขนาดเลยขันกำลังสู้กับเลี้ยงนกป่าดีๆยินเสียงนกน้อยฮ้องกิ๊กกักกิ๊กกักว่าเหลียวไปไปอยู่ในต้นเลยบายแต่บดผ้าคลุมหัวออกมันพะลงแหละเลดยังบ่ฮ้อนเหงาซ้ำโอ้ยโชคดีครับโชคดีนกยังบ่เป็นหยังครับโอ้ย เดี๋ยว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 ฟังเบิ่งนกอีกสักหน่อยก่อน นกกำลังมานกกำลังมา เดี๋ยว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 ลุ้นตัวเสียงน้อยก่อนตัวนั้นมันก็จะบ่มาแล้วล่ะเหลวไล่หนีแล้วเมื่อกี้เรื่องใดมันสิลบมาอีกบ่โอ้ยตายแล้วถ้าเบิ่งจิตใจมันก่อนสักหน่อยก่อนมันสิขันแล้วบ่เข้าตูมเลยครับเหมือนโอ้ยหุ่มตุ้มเลยเด้แม่นอยู่ไกลแน่เป็นร้อยสองร้อยเมตรแล้วเซ็ตผมว่าบังเอิญผมผัดมันมีใบตองบังดากมันอยู่ครับเอาเอาเอาหลุดไปอีกสักหน่อยก่อนโอ้ยเป็นอะไรมันสิมาอีกบ่ขึ้นอะไรเหลียวก็ได้โอ้ยระวังเลยเด้อครับเด้อนกป่ากำลังมาครับอืมบ่ได้ไกลกันได้ออยู่ก็ได้ใกล้ๆกันนี่กับนกตัวเสียงน้อยผมนี่ก็อยู่ห่างกันก็ซ้ำกันเด้ครับระยะนี่ผมอยู่ศูนย์กลางเลยสองนกนี่เลียวเห็นโอ้เหลวเข้าหรือปิดนี่โอ้เหลวไปไล่เหลวก่อนหลุดไม่หาลงเลยโอ้ยหัวใจจะวายยังดีแต่นกนกฝึกผมบ่เป็นหยังครับมันมีใบไม้ใบกุ่งมันบังข้างหลังมันมันลงข้างหลังมันบ่ลงหน้าซานครับก็แม่นลงหน้าซานแล้วได้จับขามื้อนี้โอ้ยลงเฮือนมาย่างออกมากาวใดน้อมื้อเช้านี่คือเป็นอันนี้เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วแป๊บเดียวไกลๆนั่นน่ะลูกปลดผ้าออกจากหัวแป๊บเดียวมันก็ลงปึ๊บโลดโอ้ยเอาๆถ้าเบิ่งก่อนมันสิขันให้ผมอยู่บ่นกฝึกผมตัวนั้นบักเหลวตัวใหญ่ๆขาวๆนั่นแหละครับลงโอ้ยเสียงนกกำลังเถียงกันโอ้ยเอาลุ้นตัวนี้ค่ะตัวนั้นก็ย่ามันดอกบ่ดิมันคือสิตกใจแล้วล่ะมื้อนี้คือเท่าใดบุโอ้ยเฮาบ่มีนกมาไกลเลยอาจารย์เลยสิได้ทำการย้ายหมายแล้วโอ้ยป่าแตกแล้วป่าแตกแล้วตัวนี้มื้อนี้บ่คือแล้วโอ้บ่เป็นบ่เป็นไปเบิ่งหมายสองครับเอานกลงก่อนบัดนี้โอ้ยบ่ไหวบ่ไหวนกก็บ่มาไกลโอ้ยคือสิบ่คือแล้วบ่มีตัวมาไกลอาจารย์ย้ายก่อนบัดนี้บ่ไหวแล้วไปก่อนย้ายหนีปะแล้วหม้องนี้เข้าหมายสองครับห่างจากหม้องเก่ามาประมาณสามโลมั้งหมายนี้มีคู่อ่างด้วยครับอันนี้อ่างคำสองคำเวลาเสียงน้อยแต่คารมดีเรียกคำคู่คำเคยลงมานกดินผมนี่ใส่ลงมาติดหลุดอยู่นี่โอ้ยเสียดายต้นนี้นะมันเข้ามาเมื่อนั้นโอ้ยเพื่อที่ลงลงมาพัดติดหลุดเมื่อนี้ก็ได้เอาบักเสียงน้อยครับขึ้นแสดงตัวเสียงใหญ่นั้นพักซะก่อนเข้าเหลวแล้วยันใจมันหัวเอ้ามาลุ้นกันเบิ่งว่าสิขันอยู่บ่ครับหมายสองนั่นนี่ต้นสองของตัวเสียงน้อยนกฝึกครับไปลีกันเลยครับโอ้ยขึ้นนกได้แป๊บเดียว จักหมูจักหมาอาจารย์ได้ผู้หมาถือเซิงด้วยนี่เบิ่งผู้ เตะกระสวดไล่กัดกันสนั่นหวั่นไหวอยู่ เป็นสิบหมาโอ้ย อุปสรรคหลายแท้มื้อนี้ ผู้ ถ้าพูดก็งัวบัดนี้มาเลี้ยงงัวแล้วผมโอ้ยบ่คือแล้วทรงบ่ทรงแล้วหม้องนี้ นกก็จักไปทางใดโตที่ว่าสิมานำก็ได้ มิดสมม้อยป่าแตกบ่คือแนวใด โอ้ย มื้อนี้ก็คือสิได้อำลาพาจากแล้วอาจารย์เด้อมื้อนี้ บ่เป็นแล้วมื้อนี้ ลมแล้วสายมาเนี่ยก็ลม สิได้เก็บนกแล้ว เดี๋ยวสิไปถ่ายเบิ่งตัวที่มันเหลวตูมนะครับเด้อมันเป็นอะไรอาการมันโอ้ยเอานกตัวนี้ลง มาฮอดรถแล้วอาจารย์ มาเบิ่งนกอันฝึกผมตัวเสียงใหญ่ผมเหลวลง ได้เบิ่งหน้าตามนะครับรูปหล่ออยู่บ่ นกแต่ติดเปี่ยวสักหน่อยแต่พวกลายปีกสนับปีกแข้งขาโอ้ย นกความคักครับ กำลังสู่นกเหมือนกันโอ้ยนกกำลังเข้า บ่เป็นหยังครับโคตรนกแค่ตกใจครับ อืม เสียดายเสียดายกำลังสิเว้าโอ้ย กำลังปล่อยของ นกเขาก็ลืมเข้ามาโกกเฮียงโอ้ย ว่าสิได้ลุ้นสักคราวบ่ได้ลุ้นเอ้าหน้าตาก็ประมาณนี้แหละอาจารย์เด้ย เอาเมื่อไอ้อันนั้นจิตใจมันก็จิตใจดีค่อยว่ากันยังออกมาฝึกใหม่ครับ ตอนนี้ไผอยากได้ก็บ่กล้าแบ่งย้านใจมันรั่วครับเบิ่งใจมันสภาพจิตใจซะก่อน เอาไปภาษีจักอายเพิ่น เช็กเบิ่งซะก่อนมันอยู่นำผมผ่านซะก่อนเนาะ นกกำลังลิ้นดีเลยโอ้ยเสียดายเด้ คันเหลวบ่เข้ามื้อนี้ซะบ้ามีโอกาสสิได้ปล่อยคารมให้อาจารย์ฟังอยู่ดอกครับ มื้อนี้ก็เบิ่งให้เนี่ยสิบ่หมานเด้ออาจารย์เด้อ มื้อนี้สภาพเบิ่งแหน่ล่มแล้วอาจารย์เอ้ยสิได้กลับบ้านแล้ว เหียสองโมงสี่ผมมื้อนี้โอ้ ไปบ่รอดมื้อนี้ นกป่าก็มิดเซาม้อยบ่ได้ยินฮอดเสียงฟังเบิ่งนี่อาจารย์พู้ เห็นแต่เหลวบินเซินไปเซินมาอยู่ทางผู้โอ้โอ้ไล่ฮุบนกกูโอ้ย บ่ติมันยังบ่มีนกเหลวไปจ้างว่าหลายเด้อพู้อาจารย์สองตัวสามตัวบ้า โอ้ย บ่ติบ่มีนกหั้นแหล้วซะโอ้ย ผมอีตากระต๊อบนี่ก็สิได้ทำการอำลาพาจากอาจารย์เมื่อบานนะครับหอบผ้าหอบแพร กลับแล้วมื้อนี้ผู้ใดออกต่อนกก็ขอให้มันมานนะครับให้ได้โตไม้ครับมื้อนี้ เดินทางไปไสมาไสก็สิขึ้นเรือขึ้นรถก็ ให้ระวังนะครับการเดินทางก็ขอให้ตลอดปลอดภัยทุกคู่ทุกคน ไปไสมาไสก็ให้ปลอดภัย หาเงินหาคำให้โชคให้หมานซื้อลอตเตอรี่ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งให้โชคให้หมานสุขผู้สุขคนอยู่ดีมีแฮงมีความสุข มีเงินมีทองใช้บ่ขาดสายสวัสดีครับ